แบมแบม GOT เซเว่น ขอบคุณแฟนๆ หลังยอดตามทวิตเตอร์ครบ เจ็ด ล้าน ไม่แผ่วตั้งแต่ต้นปี แบมแบม GOT เซเว่น ขอบคุณแฟนๆ หลังยอดตามทวิตเตอร์ครบ เจ็ด ล้าน เป็นเรื่องดีๆของวันแรกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่หนุ่มแบมแบมได้มาทักทายบรรดาเหล่าอากาเซ่ให้หายคิดถึงกันในช่วงเย็น หลังยอดผู้ติดตามในทวิตเตอร์ครบ เจ็ด ล้าน ก็ได้โพสต์ข้อความขอบคุณแฟนคลับที่มอบของขวัญปีใหม่สุดพิเศษนี้ให้ พร้อมรูปเซลฟี่ของเจ้าตัวที่มองกล้องด้วยสายตาออดอ้อนสุดน่ารัก ทำเอาแฟนๆ ใจละลายไปตามๆกัน